สวัสดีครับ วันนี้ผม Montri Garden นะครับ ผมพามาดูมะม่วงฟอร์จูนนะครับ ดูเลย สีแดงๆแป๊ดๆเลยนะครับ นี่เลยครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาพามาดู ลูกที่เราห่อไว้นะครับ นี่สีก็จะค่อยๆออก เริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่เลยฟอร์จูนก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่เลยนะครับ อืม โอเคนะครับนี่ฟอร์จูนก็ถือว่าดกใช้ได้เลยนะ สีเริ่มแดงเข้มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเควันนี้ผม Montri Garden นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ